เพื่อนๆ วันนี้ไปซื้อของอีกแล้วเข้าบ้าน เนี่ยค่ะ ได้เค้ก ขนมปังเค้ก เนี่ยค่ะ ขนมปังเค้ก ลูกจบการศึกษาเขาต้องกินกาแฟไงคะ เนี่ยค่ะ เขาเรียก pulla เขากินกับกาแฟค่ะ แล้วก็มาม่าไทย เป็นเค้กมะพร้าวค่ะ นม คุกกี้กรอบ ลูกชิ้นปลาค่ะ เอามาทำน้ำยาแกงกะทิ หมูที่ร้านเกาหลีมาค่ะ หมูย่าง ผลไม้ค่ะ บลูเบอร์รี่ ไส้กรอกหมูกับมะนาว ถั่วแขกค่ะ คล้ายๆถั่วฝักยาวบ้านเราแหละ แทนกันได้ค่ะ ส้มเขียวหวาน ประเทศสเปน ที่มาทำขนมจีนน้ำยาค่ะ หมดแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวหลังถ่ายคลิปทำกับข้าวให้ดูอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ